ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับ ช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณ บ่าย 3 โมงได้ครับพอดีวันนี้ก็ จะนำแพะนะครับ ปล่อย แพะเล็มแปลงหญ้าครับ ก็ 2-3 วันที่ผ่านมาก็ดีใจครับพอดีได้ไป ลงมือนะครับหยอดข้าวโพดจนเสร็จนะครับ ก็ทั้ง ของตัวผมแล้วก็ของ ทางแม่ยายด้วยครับ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาส นำแพะนะครับ ออกแทะหญ้านะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะ พาเพื่อนๆดู แปลงหญ้าที่ผม นำมาปลูกนะครับ เดี๋ยว เราไปดูกันเลยครับ
ต่างหวังได้ชิด ดังที่คิด ไขว่คว้า จากที่ใจศรัทธา
นี่ครับก็เป็นแปลงหญ้าแปลงนี้จะเป็นแปลงหญ้าลูซี่นะครับ ก็เอาไว้ให้เขา เดินแทะนะครับ อันนี้ก็ฝนตกมาก็รัดสวยเลยครับ ถือว่าให้เขาแทะกินนะครับ ก็ไม่ถือว่า ยาวมากนะครับ ก็ถือว่าเขาแทะกินได้ดีครับ ก็จะทำเป็นล็อกๆไว้นะครับ ให้เขา ไป แทะเล็ม ช่วงเวลาเรา อยากปล่อยนะครับ ถ้าหญ้า แบบนี้ก็ ประมาณสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเขาก็ คงจะอิ่มนะครับ ลำนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นของเนเปียปากช่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น กินนีนะครับไอตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น ตัว หญ้ากินนี มูริเวอร์นะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นตัว ล่าสุดเลยนะครับ เดิมทีก็จะเป็น กินนีสีม่วงนะครับ แล้วก็จะมากินนีบอมมาซ่านะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นกินนี มูริเวอร์นะครับ ก็ปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ ผมก็ เก็บเกี่ยวได้ 2-3 เที่ยวแล้วครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงที่ผม เกี่ยวนะครับ เกี่ยวให้เขานะครับ ช่วงนู้นก็จะเป็นช่วงรัดมานะครับ เมื่อวาน อันนี้ก็จะเป็น เพิ่งเกี่ยวเมื่อวานนี้ครับ นะครับ2 วันที่ผ่านมา2 วันที่ผ่านมานะครับ การรัดของเขานะครับก็จะรัดประมาณนี้ครับ เวลาเราตัดเสร็จเรียบร้อยมันก็จะ รัดขึ้นมานะครับ ถามว่าหญ้าตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้ผมก็จะหว่าน ผมจึงจะหว่านถี่ไปนิดนึงครับ แต่ ก็ที่ผมสัมผัสดูนะครับ ก็ถือว่า กินดีนะครับไอ้ตัวนี้ครับ กินนีมูริเวอร์นะครับไอ้ตัวนี้ครับเป็นตัว ใหม่ล่าสุดเลยนะครับไอ้ตัวนี้ครับ ผมก็เกี่ยวให้เขากินแล้วก็ บดผสมกับ กระถินนะครับ คือเราเอากระถินสับแล้วก็ผสมกับไอตัว หญ้าตัวนี้นะครับเทใส่รางเขากินดีครับไอตัวนี้ครับ เดี๋ยว ผมจะ ไล่แพะด้วยนะครับ พอดี ตอนนี้ผมก็ปล่อยเป็นแปลงหญ้านะครับ ยังไม่มี เงินลงทุนนะครับกับการที่จะ ซื้อ ตะข่ายนะครับเราซื้อเสานะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ เดี๋ยวมีทุนแล้วเดี๋ยวเรา ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวถือโอกาสเพื่อนๆเดิน ไล่แพะไปในตัวเลยนะครับ ปกติถ้าเพื่อนๆมีแปลงหญ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดนะครับ เป็นวัวเป็นควายนะครับ ก็ จะดีมากนะครับเขาก็กินดีนะครับ แต่ก็ต้อง ควบคู่นะครับไปกับ ถ่ายพยาธิให้เขาด้วยนะครับเวลานั้นเราต้อง ถ่ายพยาธิภายในแล้วก็ภายนอกให้เขาด้วยครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำ ยาถ่ายพยาธินะครับมันก็ ถึงเขาจะกินดีก็ ไม่อ้วนนะครับไม่สมบูรณ์นะครับ แต่แพะของผมนะครับที่ เลี้ยงเนี่ยครับ ถือว่า โชคดีนะครับเราก็มีแปลงหญ้าให้เขากินแทะนะครับ ประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็อิ่มนะครับ พอดีวันนี้ ผมก็ให้แฟนผมมาช่วยด้วยครับ นี่ก็จะเป็นลูกเล็กนะครับ ซุมลูกเล็กครับกำลังหัดกินนะครับยังไม่ อันนี้ยังไม่ถึงเดือนนะครับ เป็น ลูกชายของเจ้า ลาเต้นะครับไอตัวนี้ครับคือเห็น สายพันธุ์ของเขาแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ครับคือ คอแดง เลยนะครับตัวนี้ครับ แล้วหน้า ขาวอีกต่างหากนะครับก็ถือว่า อาจจะมีพ่อพันธุ์ไว้หลายตัวอย่างชุดนี้ก็อยู่ประมาณ10กว่าตัวนะครับชุดนี้ครับเกือบ20ตัวครับตัวนี้ครับชุดนี้ พ่อพันธุ์ก็ถือว่า ใช้ได้ครับ นี่ก็จะเป็นพ่อพันธุ์หลักของผมนะครับไอตัวนี้ครับเจ้าเต้ครับประมาณปีกว่านะครับไอตัวนี้ครับ ก็อยู่ปีเต็มนะครับแต่ปีเต็มก็อยู่ประมาณ4 เดือนได้ครับตัวนี้ครับ เจ้าลาเต้ครับตัวนี้ผมชอบมากเลยครับตัวนี้เต้ เต้ครับเต้มา เต้มา เต้มาเนี่ย นะครับถือว่าสวยนะครับผมชอบเลยครับตัวนี้เข้าสูตรผมมากๆเลยตัวนี้ครับ แพะปีหนึ่งนะครับก็ตีไปประมาณปี4นะครับปี4 เดือนนะครับตัวนี้ครับ ถือว่าล่ำบึกครับไอตัวนี้ครับ ชอบมากเลยครับตัวนี้ครับ กินดีครับ วันนี้ก็ถือโอกาส <laughs> ได้นำแพะนะครับออกเลี้ยงนะครับก็หลังจากที่ ฝนตกมาก็ ไปหยอดข้าวโพด2 วัน 3 วันนะครับ4 วันนะครับ ก็หยอดของผมด้วยของ แม่ยายด้วยครับ นะครับเพื่อนๆหญ้าอย่างเงี้ยเขาก็แทะกินได้หมดเลยนะครับ นะ เป็นหญ้าตาม ป่าอ้อยพกอะไรนะครับก็เขาก็แทะกิน ถามว่า เหนื่อยไหมก็ถือว่า เอาตามหลัก ก็ต้องอยู่กับเขานะครับ ถ้าเราเลี้ยงเยอะๆนะครับ40-50ตัวเราก็ต้องอยู่กับเขานะครับเราก็ ตื่นขึ้นมาเราก็ต้องดูแลเขาอะไรเขานะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับทำความสะอาดกวาดขี้ให้น้ำเขาอะไรเขาก็ ใช้เวลา 4 ถึง 5 โมงเช้ากว่าจะได้กินข้าวนะครับทุกๆวันสำหรับผมนะครับ โอเคครับ ครับยังไงก็ทริปนี้ก็
เบื่อหน่ายผู้คน ตัวตนคนเช่นอะไร
ต้องให้กำลังใจกับ เพื่อนๆทุกคนนะครับไม่ว่าเราจะทำ หน้าที่อันใดหรือการงานอันใดนะครับก็ขอให้เรา
ซ่อนเร้นปิดบัง จนบางครั้งอยู่อย่างอ่อนไหว
อดทนนะครับ แล้วเราก็
ปล่อยตัณหาพาใจ
จะผ่านอุปสรรคจุดที่เรา
พาไปถึงไหน
กำลังอยู่กับเขานะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับทุกคน
กัน
อดทนและสู้นะครับกับสิ่งที่เราเลือกนะครับ ครับคลิปนี้ก็ต้องขอ กล่าว กับเพื่อนๆว่า สวัสดีครับ มากินน้ำกันไหม ลำไย ลำไยถอย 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 ลำไย ถอยเร็วไป ไปกินตรงนู้นไป ไปนู่นไปไปนู่นไปนู่น ไป ตัวนี้ก็เพิ่ง คลอดได้
บนถนน
3 ตัวนะครับตัวนี้ครับ
ที่ทอดผ่า